ไกลเมื่อ โอ้ย ไปพี่ไอ้
ลูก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 ชายอยากมาบ่ สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พอกับน้องมอส คือเก่าพี่น้องบ่ได้เจอกันประมาณ อาทิตย์หนึ่ง นึกว่าโทรมา
มัดมัด
ตาใจสิมีข่าวดีเนาะ
มัด
ฮะ
มาตุกมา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 
สาวสุยโทรมานึกว่าโทรมาสิให้ ตาใจเมื่อ สิออกลูกซะท้อ
เว้นมันก็
เดี๋ยวแล้วเสาน่ะ
เป็นพิธีแล้ว
บ่แล้วว่าลูกชายหล่าพ่อใหญ่พามสิมา
เดี๋ยวเสาก่อนถึงว่าตั้งยังห้อง
เกียร์เศร้า
อืม เดี๋ยวสีออกนะ
สบายดีป่าลูก
สองหนุ่มก็หายน้ำพี่น้อง
อันนี้ก็
พร้อมกันเลยเพราะว่า สร้างเพิ่นสิกึ่ง ให้มังกรเฮาออก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนนะ
ก็เลยต้องหายน้ำ
ว่าทางเดียว
เอาหมดนี่แล้วก็ ยา
โอ้ยแจ๊บอะไรเนาะคนสี่เจ็ดคนสี่นะ หืม อะไรแท้
แง่แง่
มาหาหาหน้าที่กันแล้วเนาะ
ใครแต่ยามนี้มันดินอ่อนเนาะ
คนมาแล้ว ใช้ใช่ไหม
ใครแต่มันดินอ่อน
คนอยู่แล้วไง มันอ่อนแต่มันคุดง่าย
อืม
ยกไปเท่าบ่นี่
แมน
ยกยกไปเท่าตาบ่นี่ก่อน
จกในเฮือนนี่แหละ
อืมเรียกว่ายกไปเท่าตามันบ่ทบคนอีก
<laughs>
โอ้ โอ้ยตอนนี้มันมีก็อยากให้ บ่อยากให้ซื้อมานี่แหละมันหนัก
ที่เห็นผู้ใช้นี่มีแต่ของในเฮือนหมด
เออ
ทั้งส่วนทั้งเสียมใหญ่
ครับ
ทั้งจก
ถ้าที่ซื้อมากอะ กระเทิน
ใน ในเฮือนมีอยู่บ่
อืมเพื่อนกับมี เจ้าหน้าพอซื้อมาให้ยังในเพื่อนกับมีพอ มันหักว่าบ่เราคนถ้าบ่ถือบ่แนวนี้แหละเพราะว่าบ่ถือ
แต่ว่าซื้อมาเด้เพื่อนก็มีป่ะ
เออเพื่อนกับมีคันถือมาผม
มัดมัดมัด
ถือมาให้ยังผม
จงใช้บ่ได้เอาหรอก
เมียหายเลย
ดีเลยนะเมียบ่ให้ใส่
สบายดี
อ้าวบ่ได้ใส่
ใช่ว่าลุงแหล่ว่าสิเล่าคันเบ็ดบ่ได้เล่าเลย
ที่เราได้บ่
ตอนนั้นลุงแหล่ว่า สิเล่าคันเบ็ด
ไว้ทั้งนอกนะทั้งเตียงกู
<laughs>
กันนะกันพี่ไว้
เออว่าทางนี้มด มันจังบ่ไกลใช่แน่เกือบยันเหยียบเหล็ก อืมนี่แหละเรียนไปนี่แหละ
ยกบ่มีคุณภาพ
ยกเพื่อนหลังเนี่ยเป็นตาสร้างเนาะ แล้วใส่ใส่ไล่หมดร้อนที
บ่ใส่ก็บ่ร้อน
โอ้ยบ่ใช่มันก็บ่รอดแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังมัน
ใส่มันก็บ่ได้
แม่น เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในนำพี่น้อง ทางในสิเป็น ก่ออิฐบ่ ก่อดินบล็อกเนาะ นี่พี่น้อง ข้างใน ที่ก่อสองห้องนี่ ลุงเพิ่นสิติดแอร์ เพราะว่าอากาศร้อนหลาย ก่อนอีกก็เพียบเลย คานสองห้องเลยเนาะ มีห้องห้องนั่นกับห้องนี้ บ่ฮู้ว่าลุงลุงเพิ่นว่าสิอยู่ห้องนี้บ่ อยู่ห้องนี้ห้องนั้นสิ เขาป้าเทน อยู่ แต่ว่าแอร์นะสิติดหมดสองห้องเลย ทั้งห้องกับป้าเทนทั้งห้องลุง อีกประมาณสามร้อย ลองเบิ่งก่อนว่าสิพอบ่พอแต่ว่าอิฐสามร้อยก้อน บล็อกเนาะบ่ผิดบล็อกสามร้อยก้อน โตก็เฮ็ดเป็นบ่หมด
เป็นบ้านด้วยบ่เลย เริ่มเอาไปอย่างเออ
อันก็ดึงมัน
ดึงไปแล้วมันงอกเลย ทำพิธี
เออ
กินเยอะอยู่บ่
อืมพอ
อืมจึงจึงซะ
จึงโลด
ผมไม่ได้เนาะมันไกลบ่
พอแล้วพอ
โอ้ยก้มลงมันก็บ่ถึกแล้วบัดไปไกล ทรายก็ได้บัดยับไปยับมาทรายโลด อากาศร้อนอยู่ในร้อนอยู่นอกไคแน่
ปิดแอร์เราไปอยู่แล้วหน่อยไป
อ้อยโตก็นอนเลย
นอน
งามเนาะกระเบื้องอันนี้นะนะ
หยัง
กระเบื้องอันนี้งามเลย
โอ้ยบ่งามเฮาโลดขี้ฝุ่นหน่อยหนึ่งก็เห็น
บ่งามดีมัน
งามโตคือบ่ติดกระเบื้องอันนี้ซะ บ่
ผมมีเงิน
เอ้ากระเบื้องโตติดหยังใส่กระเบื้องหยัง
นะกระเบื้องแน่นะมันไม่อยากงาม มันช่วงตรงเส้น
เมื่อยังสาวมา
เออ เออมึงหน้าบ้านเดี๋ยวกูอยู่
บ่ สิ
หึ
เมื่อยังสาวมา
เมื่อไส
เออเมื่อ
ไผลุงนะ
เออ
เมื่อลูกชายลูกชายอยากมา
ได้ได้
บักอีนี่
มาคือว่ามาอยู่ในกัน
อยากมาพี่
อยู่ใช้เกงนำไปเอา
ลูกชายหล่าเฮ้ย
อืม
<laughs> อยู่ใจก็ทำไปเอา
ได้ละเพิ่น เอามาหลีกน้ำพออยู่หมองเห็นงาน
โอ้ย
เอามาหลายบ่อนอยู่บ้านนะ
มาเด้เมื่อวานมากับกับอีดาว
อยู่ดาวก็มา
มาเบิดมาตามมา
มาหยัง
จังเลย
คือเขาบ่ทันได้เกี่ยว
มาเลี้ยงงัวสงสัย
เลี้ยงงัวบ่
โดย
ลืมก็จะเขียวเอาออกมาก็ ยกเทียนก่อน เอามาไว้กดปูนนะ
เบิ่งความลึกก่อน ลึกเท่าใดล่ะ
เจ็ดสิบ
เท่าใดนะ
เจ็ดสิบ
ลึกเจ็ดสิบ
อืม
สิเทปูนขึ้นประมาณเท่าใดจ้ะ
เก้าเซน
สามเซนเหลือสี่สิบเหลือ เหลือห้าสิบ
โอ้ย ทั้งผ้าทั้งจกทั้งเรือนรังนี่ใส่บ่ได้จักอย่าง
ใส่บ่ได้แหล้วใส่ได้มันก็บ่หาใส่คนเลย
ใส่บ่
<laughs>
ใส่แล้วร้อนทิ่มเบิดผ้ากันนะ
ฟ้าก็ร้อนบ่
จกก็ร้อนผ้าก็ร้อนเอาไปเอามา
ได้จักเส้นเลยขุดลงไปนี่
ห้าสิบ
อืม
มันก็เป็นดินอย่างนี้เลย
คันแม่นยามแล้งยังบ่ทันฮอดเด้นี่เนาะ
อืม
แค่แต่พูดง่ายบ่
อืม พูดง่าย
ยา ไม่เงิน ไม่มีเงิน
เอาเลย เอานี่เลย ก็กินเลย
ไม่ได้ไปตา
ไม่มี
โอ้หลายสองพ่อคือ คือของเฮาเนี่ยคนเลยเรือ
น้ำเข่าเด้อ
อันเลยเฮือนได้สองสองกว่าห้อยพุททุกคำเคียง
วันนี้เราเอาไปปั่นข้างหน้าต่ออีก
เอาไปลัดคะน้าบ่
วุ้นแกงเอาไปปั่นข้างหน้าเลยสบาย
ว่าตัวนี้จะซุกกุ้งหนึ่งตะกี้เขาขายซุกแล้วก็เขาเขาหมดหมดเขามาขายดิ สิบสองซุกต่อร้อยบ่
เขาขายแต่น้ำอะนะ
หก
เขาบ่ได้ขาย
ตู้เข็ด
ซุกซุกบ่
หกตุกต่อร้อยสองตุกต่อร้อย
มันตกตุกละสิบพันบ่ละ
เจ๊งเลยเนาะ
มันยังอันนี้ยังเต็มอยู่นี่
ตุกละห้าพันหรือตุกละหกพันนี่แหละเนาะ
ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง
แต่ซื้อ
ลาหมด
มอด
ข้อในน้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแทนเดอร์ปะลุงถ้าว่าคลิปหน้าปะลุงสบายดี
สบายดี